สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับบนเดินดี 3 สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ท่าน ผู้ชมโชคดีครับ เรามาดูดับบน2สูตรนะเป็นสูตรเดิมเราก่อนนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรที่ผมเพิ่งเพิ่มมาให้นะครับงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าดับผ่านทั้ง3สูตรนะครับ เรามาดูดับบน2สูตรเก่านะครับ สูตรที่1ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ สูตรที่2ใช้แสน บวก10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ3บวก12บวกหน่วย3บวก104บวก14บวกหน่วย4แล้วก็บวก4คงที่ ทั้ง2สูตรนี้ก็ เดินดีมา28งวดแล้วนะครับ28งวดนี่เป็นตัวอย่างสถิติที่เอามาให้ชมนะครับท่านสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะสูตรนี้นะ เดินยาวนะครับแต่ก็หลุด1งวดนะแต่ก็ไม่หลุดซ้ำนะครับกลับมาเดินต่อ เรามาดูสถิติของทั้ง2สูตรนี้กันนะครับแล้วค่อยมาคำนวณนะผมใช้สถิติงวดที่ออก797นะครับเป็นสถิติงวดแรกให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ28งวดแล้วท่านผู้ชมสูตรที่1ยังไม่หลุดสูตรที่2หลุด1งวดนะ แต่ก็เดินดีมากนะสูตรนี้เดินมายาวเลยนะครับสูตรที่2นี่นะ แต่ว่าสูตรอาจจะยาวหน่อยแต่ก็เดินดีนะครับสูตรนี้นะหลุดแล้วเขาก็ไม่หลุดซ้ำนะครับ มาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชม ท่านสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ ถึงแม้สูตรจะยาวก็พอมีเวลาก็ทำสถิติย้อนหลังดูนะครับสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์ไอทีคอมพิวเตอร์ก็จะสะดวกหน่อยนะครับป้อนข้อมูลเข้าไปก็ สามารถคำนวณได้นะครับ แต่สำหรับผมก็จะใช้สูตรแบบ ทำมือนี่แหละท่านผู้ชมเขียนเอา บวกลบคูณหารก็เครื่องคิดเลขผมก็ไม่ใช้นะครับ เวลาบวกตัวเลขเนี่ย ก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับตัวแดงๆอย่างเงี้ยบวกทีละ2ตัว2ตัวนะครับ เนี่ยครับเดินดีมากนะ27 งวด เนี่ย สูตรนี้ยังไม่หลุดสูตรนี้เพิ่งหลุดนะงวดที่ออก377พอหลุดแล้วนะครับพอเขาหลุดแล้วก็เนี่ยครับมาดูงวดที่28งวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่28นะครับ งวดที่28ผลรางวัลออก8 9 4สูตรที่1ดับ1สูตรที่2ก็ดับ1เห็นไหมครับหลุดแล้วก็ไม่หลุดซ้ำถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่านนะครับ เรามาดูงวดนี้กัน ผมก็ใช้ดินสอเขียนไว้แล้วแหละนะครับแต่ก็ เพื่อ จะได้ทวนไม่ต้อง เกิดข้อผิดพลาดเพราะว่าเนี่ยครับบวกหลายตัวมากเลยสูตรที่2นะครับเรามาดูนะครับ สูตรที่1ใช้ร้อยบนร้อยบนก็คือ8หน่วยบนก็คือ4บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ4นะครับ4 2เป็น8อ้าว ไม่ใช่4นะครับหน่วยล่างก็4 4 2 8ได้8นะครับนี่8นะท่านผู้ชมนะ8บวก1คงที่นะครับ ร้อยบนก็คือ8หน่วยบนก็คือ4หน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ4 4 2เป็น8นะครับนี่เป็น8นะครับ บวก1นะครับ8บวก1ได้9 8บวก4ได้2นะ2บวก9ก็ได้1ดับสูตรแรกดับ1ตัวเดิมเลยนะครับเนี่ยดับ1ทีนี้เรามาดูสูตรที่2ใช้แสนนะครับแสนก็คือ8บวก10บนคูณ2 10บนก็คือ9 9 2 18บวกหน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ4 4 3 12บวก12นะ12ก็คือ3บวกหน่วย3หน่วย3ก็คือ1บวก104 104ก็คือ6บวก14 14ก็คือ5บวกหน่วย4หน่วย4ก็คือ6บวก4คงที่ 6บวก4ได้0นะครับ6บวก5ได้1 3บวก1ได้4 8บวก2ได้0อันนี้ก็ได้8นะครับ เอา8บวก1ได้9 9บวก4ได้3นะครับ เพราะฉะนั้น สูตรนี้นะสูตรที่2นี้ดับ3นะ ดับบน2สูตรนะครับสูตรที่1ดับ1สูตรที่2ดับ3นี่ก็เป็น ดับบน2สูตรเรามาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรที่3นะ ใช้ ร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่างบวก3คงที่ สำหรับสูตรที่3นี่เป็นสูตรที่ผมเพิ่งลงให้งวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก481เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิตินะครับ สูตรนี้ก็เดินดีในระยะ20กว่างวดนะครับ ถือว่าเดินดีพอใช้ได้นะครับมีหลุดนะมีหลุดเขาก็เดินยาวมาหลายงวดก่อนที่เขาจะหลุดนะครับมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับสูตรที่เดินยาวๆแล้วหลุดเนี่ย เพราะฉะนั้นสูตรที่เดินดีๆในโอกาสที่เขาจะรอวันหลุดนี่ก็มีท่านผู้ชมเนี่ยครับ หลุดงวดที่ออก700นะครับ ก็หลุดหลังจากนั้นเขาก็กลับมาเดินนะครับอีก2งวดเลยเนี่ยครับ งวดล่าสุดงวดที่23นะ ออก894 894นะครับเราให้ดับ2นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับออก894ดับ2เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับ ใช้ร้อยบนร้อยบนก็คือ8บวก10บนก็คือ9บวกหน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ4 4 2เป็น8บวก10ล่างก็คือ5บวก3คงที่นะ ขอทวนนิดนึงนะครับร้อยบนก็คือ8 10บนก็คือ9หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ4 4 2เป็น8บวก10ล่างก็คือ5และก็3คงที่5บวก3ได้8 9บวก8ได้7อันนี้ก็ได้8นะครับ 8 5บวก3ได้8 9บวก8ได้7นี่ก็ได้8เอา8ไปบวก8ได้6 6บวก7ได้3นะครับ ดับ 3 ดับจะเอาอยู่ไหมท่านผู้ชม สูตรที่ 3 ดับ 3 นะครับ เขาหลุด 1 งวดจากนั้นมาเขาก็กลับมาเดินต่อนะครับ สูตรนี้เดินต่อ 2 งวดแล้วนะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตร 1 ดับ 1 สูตร 2 ดับ 3 แล้วก็สูตรที่ 3 ดับ 3 ดับ 1 3 3 สำหรับ 1 นั้นติดดับบนผมตรงกับสูตรหลักนะท่านผู้ชมนะ บอก FC ก่อนนะครับ สูตรดับบนทั้ง 3 สูตรนี้ไม่ใช่สูตรหลักผมนะครับนะ ทั้ง 3 สูตรนี้ไม่ใช่สูตรหลักผมนะ ผมบอก FC ไว้ก่อนนะครับ เป็นสูตรที่ FC นั้นแบ่งปันมานะเนี่ยครับ ทั้ง 2 สูตรนี้ก็เป็น FC แบ่งปันมาให้ผมก็พูดทุกคลิปเลยนะครับ ก็ ผมก็จะเอาข้อมูล สถิตินะครับ มาให้ชมตามที่มี FC ก็ขอเข้ามาอยากได้ดับบนท่านผู้ชม ผมก็เลยเอาสูตรที่ FC นี่แบ่งปันมาให้ทั้ง 3 สูตรนะครับ ก็สูตรหลักของผมก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงให้ชมนะครับ ก็ผมจะยึดตามสูตรหลักนะครับ ส่วนสูตร 3 สูตรนี้ผมจะใช้เสริมเท่านั้น ซึ่งงวดนี้นะครับ เลขที่ดับตรงกับของผมก็คือเลข 1 นะท่านผู้ชมนะดับตรงกับสูตร ดับบนสูตรหลักของผม ส่วนเลข 3 นั้นมันไปชนกับเลขเด่นนะ บอก FC ไว้ก่อนนะครับ ดับ 3 นี่ไปชนกับเด่น ถือว่าเด่นพอสมควร ถือว่าเด่นในระดับ กลางๆนะท่านผู้ชม 3 นะ ถือว่าเด่นนะ แต่ก็ดับก็ ติดดับแต่ไม่เยอะท่านผู้ชมโอกาสมาก็สูงนะ แล้วทีนี้เด่นมันชนดับ 3 นี่ติดเด่นชนดับนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะดับถึง 2 สูตรนะ ดับ 1 3 3 นี่ดับ 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 3 ก็ดับ 3 เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ถึงแม้จะดับ แต่ว่ามันก็เด่นพอสมควรนะครับ เลข 3 นะ เด่นชนดับ 1 นี่ผมค่อนข้าง มั่นใจอยู่นะ ตามสูตรส่วนตัวนะ ตามข้อมูลที่มีนี่น่าจะเอาอยู่นะ เพราะว่าชนกับ ดับบนของผมสูตรหลักก็ อย่างน้อยๆก็ 2 สูตรเนี่ยครับ สูตรตัวนี้นะ ส่วน 3 นี่ ดับน้อยท่านผู้ชม สูตรหลักของผมดับไม่กี่สูตรเองก็ดับ 3 ก็มีนะ สูตรนี้ก็ดับ 3 แต่ก็ชนเด่นพอสมควร เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ดับ 3 นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นดับบน เดินดี 3 สูตรท่านผู้ชมดับเอาอยู่ทั้ง 3 สูตรนะครับ ก็ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เลขดับนี่ต้องระมัดระวังเลย เพราะว่าดับบนผมก็หลุดมา 2-3 งวดติดแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง นำไปใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับ เพียงแต่ผมนำข้อมูลมาให้ชมเพราะว่าสถิติของเขาเดินดีท่านผู้ชม นะครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดตัวสูตรนี้เขาเคยหลุดไงทั้ง2สูตรนะครับ สูตร2กับสูตร3นี่เคยหลุดอย่างเงี้ย ก็โอกาสเขาจะหลุดก็มีนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินต่อด้วย แต่ว่าชนกับเด่นนะย้ำนะ มันชนกับเด่นบนผมนะงวดนี้ท่านผู้ชมต้องระวังให้ดีนะสูตรนี้นะ เลือกหยิบไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับชอบสูตรไหนก็เลือกหยิบสูตรนั้นไปใช้นะครับ ผมเห็นว่าสถิติของเขาเดินดีก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ ให้ละเอียดและก็รอบคอบที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ